ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการ โดเนท นะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้เจอกัน ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้สบตา คล้ายต้องมนต์สะกดวินาทีนั้น เหมือนดังโลกมันหยุดหมุนทำไม แล้วเธอก็เดินออกไป ห่างออกไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มให้ฉันเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรแม้แต่เอ่ยคำใด ฉันต้องทำอย่างไรให้ได้พบเธออีกครั้ง ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้น ฉันยังวนกลับมา วนกลับมาและหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้ง ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป จะเอ่ยคำในหัวใจ คงจะดีไม่น้อยถ้าฉันได้เจอเธอ คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอก็รอฉัน และคงดีไม่น้อยถ้าฉันได้เอ่ยคำนั้นฉันคงไม่เสียดาย ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้น ฉันยังวนกลับมา วนกลับมาและหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้ง ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป จะเอ่ยคำในหัวใจ ภาพเธอที่เดินออกไป ห่างออกไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มให้ฉันเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรแม้แต่เอ่ยคำใด ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้นฉันยังวนกลับมา วนกลับมาและหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้งฉันยังวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้นฉันยังวนกลับมา วนกลับมาและหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้งฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป จะเอ่ยคำในหัวใจ
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผมขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่าย ๆนะครับ ผมที่สาย หก ห้า และ สี่ เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย หก หรือสาย ห้า สาย สี่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสาย สาม นะครับ นิ้วกลางดีดสาย สอง นิ้วนางดีดสาย หนึ่ง แค่นี้นะครับผม อ่าก็มาดูที่บายการเล่นในเพลงนี้กันนะครับผมว่าในแต่ละคอร์ดเกลาสายไหนบ้างเล่นยังไงบ้างนะครับผมก็มาดูจังหวะการเล่นในหนึ่งคอร์ดนะครับว่าเล่นยังไงบ้างนะครับ ทั้งเพลงเลยนะครับ ทั้งเพลงเลยนะครับ จังหวะการเล่นในหนึ่งคอร์ดจะเล่นท่องตามกันครับ เบสสามสองสามหนึ่งสามสองสามอ่ะลองท่องตามกันนะครับ เล่นเบสสามสองสามหนึ่งสามสองสามอ่ะทีนี้ก็มาดูว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไงบ้างนะครับ คอร์ดแรกครับ G ครับ ที่คอร์ด G เบสเป็นสาย หก ก็จะเล่น หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับ ที่คอร์ด E minor เบสเป็นสาย หก ก็จะเล่น หก สาม สอง สาม หนึ่ง ส สาม สอง สาม คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับ ที่คอร์ด A minor เบสเป็นสายห้าก็จะเล่น ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม คอร์ดต่อไปครับ D ครับ ที่คอร์ด D เบสเป็นสายสี่ก็จะเล่น สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม คอร์ดต่อไปครับ B minor ครับ ในคลิปสอนนี้ผมใช้ B minor แบบง่ายคือแบบสามนิ้วนะครับ เบสจะเป็นสายสี่ก็จะเล่น สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แต่ถ้าเพื่อนนะครับจับ B minor แบบสี่นิ้วนะครับ ก็จะเล่นเหมือนกับที่ผมสอนไปแล้วนะครับ ในแบบสามนิ้ว แต่ถ้าเพื่อนนะครับจับ B minor แบบทาบนะครับ เราจะย้ายสายเบสไปไว้ที่สายห้านะครับ ก็จะ เล่น ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แค่นี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่หนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับ ก็ไปดูผมในรอบที่สองนะครับ ผมจะบอกวิธีการเล่นจังหวะการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็อาจจะลด speed นะครับ เป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ฝึกช้าๆตามผมให้ทันก่อน แล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผม trick ง่ายๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็คือเล่นอย่างมีความสุขนะครับ ห้ามท้อ ห้ามเครียดนะครับ แต่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ รับรองว่าได้แน่นอน ผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ผมสู้ครับเจ้ไปเล่นด้วยกันเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยฮึบ
One, two, three, four.
หกสามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
ห้า
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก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 
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสาม มสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
ห้า
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
ห้า
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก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 
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
ห้า
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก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 
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
ห้า
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
ห้า
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
ห้า
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
ห้า
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
หก
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
สี่
สามสองสามหนึ่งสามสองสาม
ลอง
กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม